สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกันที่ออสเตรเลียนั่นเองนะคะเนี่ยเรากำลัง plan จัดกระเป๋าแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปสนามบินเพื่อไปเช็คอินอีกรอบนะคะ จากที่เช็คออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเหมือนได้ที่นั่งแบบหลังสุดแล้วรู้สึกว่าน่าจะมึนหัวแน่ๆเลย โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าคนที่สนามบินตอนนี้เยอะไหมแล้วก็การเดินทางของเราเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราต้องไป drop ที่สิงคโปร์ก่อนนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ไปดูกันเลย
ทุกคนเราเช็คอินกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาในสนามบินแล้ว แล้วก็กำลังไปที่ gate แล้วก็จะไปหาอะไรนั่งกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราไปถึงสิงคโปร์แล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันตอนเย็น เพราะเราไปถึงประมาณสี่โมงโอเคเดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะได้กินอะไรเย็นนี้
ค่ะทุกคนก็คือก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็มาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้คือกินเบอร์เกอร์คิงเรียบร้อย อันนี้ก็มาอีกยกนะคะ แล้วแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงสิงคโปร์กันแล้วกำลังจะ land นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ไปต่อที่ออสนะคะ เราเข้ามาในสิงคโปร์แล้ว เดี๋ยวเราจะแวะไปหาอะไรกินก่อนที่เราจะต่อไฟไปที่ Sydney ในคืนนี้นะคะ ทุกคนมื้อแรกที่เราสั่งกันมานะคะ มาแวะซื้อครัวซองก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ นี่ หวานเองอ่ะ ลองกันที่ร้าน Japanese ยาคาพิโรใช่ปะ มันเป็นเหมือนแบบ Japanese steak อะทุกคน แล้วก็คนต่อคิวเยอะมาก ก็คือเหมือนคนมากินก็เลยจะมาลอง ค่ะทุกคนเราสั่งกันมาอีกรอบก่อนที่จะ บินอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เรากิน เบอร์เกอร์ Shake Shack เสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันที่ไอติม ซึ่งคนแบบเยอะมาก เราสั่งกันมาเป็น dark chocolate นะคะ กับ Midnight แล้วก็พี่แพทสั่งเป็นอะไรนะคะ
แค่เต็มน้ำกับพิสตาชิโอ
ใช่ ขอกินก่อนนะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณจะเที่ยงคืนแล้ว ซึ่ง flight ของเราอ่ะ ก็คือตีสอง ซึ่งตอนเนี้ยเราต้องรออีกประมาณสองชั่วโมง แต่อยากจะบอกว่าวันนี้คือเราใช้ชีวิตเหนื่อยมาก เพราะว่าเหมือนแบบไปกินข้างนอกเดิน กินเนี่ยเพิ่งกินเสร็จกันเมื่อกี้ ก็คือตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วคือตาเคิมมาก ล่าสุดคือแบบกินเพื่อให้ตัวเองอ่ะ ตื่น <laughs> คืออยากนอนมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เราก็จะไปถึง Sydney กันเลย โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูดีกว่า ตอนถึง Sydney แล้วจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ขอเวลาขอตัวไปงีบก่อนนะคะทุกคน เช้าของเราแล้วทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนเราตอนนี้อยู่ที่ Sydney แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปโรงแรมกันก่อนนะไปเจอกันที่โรงแรมเลย ทุกคนห้องนอนของเราในคืนที่มา Sydney นะคะ โหห้องดีมาก ห้องแบบใหญ่มากอะ เห็นวิวด้วย นี่ โยโย่ <laughs> วันนี้เจอเพื่อนแล้วนะคะ
อัด vlog เหรอ
เออ <laughs> นี่นะคะเป็นไกด์ของเรานะคะ
ไม่เอาไม่ถ่าย ไม่เอา
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ museum นะคะ ซึ่งเราจะไปตลาด The Rock Market มันจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละ ถ้า search มา แล้วปิดประมาณห้าโมงซึ่งตอนนี้มันสามโมงกว่าป่าวะ นี่เป็นทัวร์ของนี่เป็นไกด์ของเรานะคะ คุณก้อน
แป๊บนึง ไก่เลยดูอ่ะถูก
เฮ้ย train มาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปขึ้น train กันเลย ทุกคนรู้ไหมว่าเราอะขึ้นผิดฝั่ง เพราะว่าไกด์
อยู่เดือนเดียวเอง
<laughs> เปิด map ด้วยความมั่นใจนะทุกคน แล้วสุดท้ายก็คือผิดฝั่ง
เหมือนฝากความหวังไว้
<laughs> ฝากความหวังไม่ได้จริงๆ นี้เราถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปเพราะว่าดู Google Map โห อยากจะบอกว่าแดดแรงมากวันนี้คือแบบอากาศประมาณสามสิบกว่า ประมาณไทยเลยอะแล้วแดดแรงมากๆก็คือร้อนเลยอะ
คือมาทีร้อนเลยอะจากเย็นๆอยู่อ่ะ
เออ เออร้อนจริง แล้วแต่ว่าเพื่อนบอกว่าพรุ่งนี้อากาศมันจะเย็นขึ้น ก็คือน่าจะยังดีกว่าวันนี้แน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของตลาดที่เราจะไปเลยนะคะ ว่าคึกคักไหมแล้วจะเป็นยังไงบ้างดู โอ้ยถึงแล้วทุกคนนี่เรากำลังเดินเลาะไปนะคะ
นี่เซนต์แพทริกเดย์เหรอ
นี่ค่ะทุกคนเราเห็นโอเปร่าเฮาส์แล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็คือชิคๆชิลๆเลย โอ้
ตอนนี้อยู่เดอะร็อก
นี่นะคะทุกคนร้านที่เราจะมากินก็คือแบบคนเยอะมาก
มันเป็น เจลาโต้
ใช่เป็นเจลาโต้แบบขายดี เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเรามาแวะซื้ออันนี้เราจะไปนั่งปิกนิกกันบนเขานะคะ แล้วนี่มีงานเทศกาลกันนะคะ
ใช่นะแพนเค้กอะ
เรียบร้อยนะคะ ไปแบบ
ไม่หมายถึงเราเราก็ไม่ได้
ถึงแล้วทุกคนเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ
ไม่มี
นี่ทุกคนเรามาเดินกันที่ park นะคะ ซึ่ง เราจะมานั่งถ่ายรูปกันแล้วก็นี่ของคุณเอาก้อนทำไมมึงกินไม่หมดสักทีวะ
อันนี้ของ
อะไรวะ
อันนี้ของมึงอะ
เอาของมึงไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
<laughs> บรรยากาศดีมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนเรามานั่งดูวิวแถว Sydney นะคะ ก็คือเขาให้ขึ้นมานั่งชมวิวตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่คนมาก็คือคนมาปิกนิกกันเยอะมากเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปกันที่โอเปร่าเฮาส์นะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็คือดีมากลมแรงมากแต่ว่าแดดแรงมากๆนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าโหคือแดดแรงมากแบบ เนี่ยทุกคน เราก็เลยมาหาแลนด์มาร์คถ่ายรูปเล่นระหว่างที่เราจะเดินไปที่โอเปร่าเฮาส์นะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโอเปร่าเฮาส์ตอนนี้ วันนี้อยากจะบอกว่าร้อนมาก ดูสภาพ ร้อนมากปะไปกันต่อ
นี่เราเดินมากันถึงโอเปร่าเฮาส์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้เก็บบรรยากาศก่อนที่จะไปหาอะไรกินต่อนะคะ
คนตอนนี้เรามาหยิบ power bank ซึ่งทำให้ชีวิตเราสามารถเดินต่อไปได้แล้ว เพราะว่าแบตหมด ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาอะไรกินแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปถึงร้านแล้วจะดูว่า ร้านที่เราไปวันนี้อร่อยไหม ขอไปซื้อ Slurpee นะทุกคน เขาบอกว่าอยากย้อนวัย
ฝั่งเนี้ยใช่หน้าทาง
โอเค ฝั่งนี้เราใช้หน้าทาวหลังจากที่เดินผ่าน
ทางเส้นเนี่ยทาง ฝั่ง
อันนี้คือไทยทาวน์นะคะ เนี่ยไทยทาวน์ทั้งถนนเลย
ยาวไปนู่น
อันนี้ใช้หน้าทาวน์เหรอ
ไม่ไม่ใช่หน้าทาง
อ๋อโอเค มาเรามาเอา Slurpee ย้อนหลังกันนะคะทุกคน นี่สมัยเด็ก เรามากินร้านนี้นะคะ ร้านโชเหนือ เพื่อนบอกว่าขายดีมาก ทุกคนเราสั่งข้าวคลุกกะเพรามาหนึ่งจาน แล้วก็ตามด้วยผัดไทยไก่ อันนี้เป็นข้าวหมูทอดนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งจะเป็นปลา ทุกคนปลาลุยสวนมาแล้ว กินดิ
ตอนกินมึงยังถ่ายแบบ
อ่ะ อร่อยไหมคะ จากที่เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังไป ล่าตะลุยหาซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อของตุนที่ห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าคืนนี้เราอาจจะมีหิวนิดหน่อย เพราะว่าหลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จ ก็คือเราจะไปซูเปอร์เสร็จนี่แหละ แล้วเราก็จะไปหาอะไรกินไอติมกันต่อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะได้อะไรจากซูเปอร์บ้าง แล้วก็จะไปกินไอติมร้านอะไรไปดูกันเลย นี่ทุกคน นี่นะคะ เรามากินไอติมร้านนี้ เราสั่งไอติมกันมื้อ ห้าทุ่มนะคะ คนวันที่สองนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกันที่ Sydney Fish Market นะคะ ซึ่งเราจะไปกินข้าวเช้าที่นั่นก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะไปตะลุยคาเฟ่แถวนั้น แล้วก็จะไปที่บอนไดบีชนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะนั่งบัสไปเบอร์ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอรถบัสมาอีกประมาณไม่เกินห้านาทีก็จะได้ไปกันที่ Sydney Fish Market แต่ว่าวันนี้ฝนแบบทุกคนฝนแบบบ้ามากๆก็คือเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราขึ้นบัสกันมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งบัสห้าศูนย์หนึ่งกันไปที่ Sydney Fish Market นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เหมือน โชคดีมากเหมือนเรามาขึ้นต้นสถานีก็คือไม่มีคนเลยทุกคน อืมไม่มีคนเลยค่ะโอเคเดี๋ยวไปถึงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะคะ จะไปตะลุยกินกันโอ้ ถึงแล้วทุกคน Fish Market ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินอาหารซีฟู้ดกันเลย เราจะเข้าตลาดปลาแล้วทุกคน นี่ค่ะทุกคนถึงแล้ว Fish Market นะคะ คนซีฟู้ด น่ากินมาก อุ้ยหอยเชลล์น่ากินมากเลย ล็อบสเตอร์ตัวตัวใหญ่มาก นี่ทุกคนเราสั่งกันมาแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมาก สั่งปลามาอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราขึ้นบัสกันมาแล้ว แล้วก็ อย่างที่บอกไปว่าอากาศที่นี่คือแบบแย่มาก อารมณ์แบบไม่ชิลแย่แบบเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วมากก็คือแบบ crazy เลย crazy weather แล้วคือตอนนี้เราก็จากที่ไปที่ fish market มาใช่ไหมคะ เราก็กำลังจะนั่งรถ บัสเนี่ยแหละไปต่อกันที่ใดอ่ะ มันจะอากาศแบบถ่ายรูปสวยไหม เพราะว่าเราคาดหวังว่าเราไปแล้วจะถ่ายรูปสวยทุกคนดูกัน ถึงแล้วทุกคน โอ้โหลมแบบ สุดๆแรงมาก มันดีมากแต่ว่า ลมแรงและหนาวมากทั้งที่จริงๆหน้านี้ไม่ใช่หน้าหนาวแต่อากาศตอนนี้แบบประมาณสิบเก้ายี่สิบคือทุกคนฟังเสียงลมก็คือรู้เลยอะว่าแบบลมแรงมาก ยอดไม่กล้ามาเล่นน้ำแล้วค่ะว่าทุกคนถึงแล้ว วิวดีมาก แต่หนาวสุดๆค่ะ ตัวเองตอนนี้ก็เนี่ยทุกคนคือ ลมแรงมากถ่ายรูปยากมากใช่ค่ะทุกคนคือแบบไม่ไหวแล้วคือลมแบบตลอดเวลาจริงๆหาถ่ายรูปได้คือยากมากแต่ว่ายอมรับว่ามันสวยจริงๆค่ะทุกคนควรมานะคะควรมาค่ะทุกคนร้านที่เราจะพาทุกคนมากินนะคะนี่ค่ะนะคะ
ดูหัวค่ะ ดูหัวค่ะ
เป็นร้านไอโยเกิร์ตเจลาโต้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเมนูแบบที่เขาวางให้ดูคือเราไม่เคยมาลองร้านนี้ซึ่งเราจะมาลองร้านนี้วันแรกโหน่ากินเยอะมาก อันนี้ก็มีแบบท็อปป้งท็อปปิ้งให้ให้โรยด้วยนะคะ เราสั่งกันมาเรียบร้อยนะคะตกประมาณสิบดอลลาร์สี่สิบเซนต์เพราะว่าเราเพิ่มท็อปปิ้งข้างบนด้วย
อยากจะบอกว่า เพลงที่เขาเปิดอ่ะดีมากร้านแบบชิคมากแล้วก็โชคดีที่วันนี้มาแบบไม่ค่อยมีคนเพราะว่าอาจจะเพราะหนาวแล้วด้วยความที่หนาวเราก็ต้องมากินไอติม สุดยอด
พอนะ
ตอบแน่
นี่นะคะทุกคนเราถึงกันแล้วนะ ค่ะที่ Victoria Queen Victoria Building ข้างหน้านี้เลยนะคะค่ะทุกคน Queen Victoria Building นะคะ ค่ะบรรยากาศข้างในห้าง คือจะเดินแบบสวยๆอย่างนี้เลยเดินกันมาที่เดอะสแตนนะคะ นะคะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน นี่ค่ะเข้ามาในตึกก็จะมีของเยอะมากทุกคนเราเข้ามาร้านช็อกโกแลตที่แบบอยากมาลองเพราะมีชื่อของที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะซื้อช็อกโกแลตกลับไปกิน คนเรามานั่งกันอยู่ตรงวิกตอเรียก็กลับมามานนท์นะคะ ก็คือเรามานั่งกินกันแหละ ที่คนนิยมมานะคะก็จะแบบถ่ายรูป นี่สั่งอะไรมาคะ
อะโวคาโดค่ะ
มา แม่สั่งไปเลยคะ
มิลเฟย
อ่านเรียบร้อยขอกินก่อนนะ อืม ค่ะทุกคนอันนี้เราสั่งกิมจิมา ไก่ทอด ทำไมทำอย่างนี้กับเราอ่ะ มันจับเร็วไปปะ
เสียไปเท่าเสียไปเท่าไหร่คะ
แค้นอ่ะ สองสองดอล
ทุกคนเรามาที่โยเกิร์ตเบอร์รี่นะคะ นะ
มาช้อปปิ้งแบบสนใจไม่มีเวลามาเติม คนวันนี้คือเหนื่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเดินทั้งวัน ก็คือขอ save energy ตัวเอง เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดู เพราะพรุ่งนี้ plan ก็คืออยากไปคาเฟ่แน่นอน โอเค ไปดูกันพรุ่งนี้เลย คนวันนี้นะคะ เป็นวันที่สามของเรามาอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ไหนบ้างนะคะ วันนี้ไปกันเลยค่ะ คนเรากำลังขึ้นเรือเพื่อที่จะไปคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริม น้ำเลย ใช้บัตรอันนี้ได้เลยทุกคน YouTrip สบายมาก
ใช้บัตรเดียว
หรือว่า Visa Mastercard ใช้ได้หมดเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ นี่ เรารอเรือออกเพราะเราจะไปคาเฟ่ ระวังนะ
ออกเร็วมาก
ออกแล้วอ่ะ เร็วมาก ประมาณใช้เวลาประมาณเดินทางเจ็ดนาทีถึง Let's go นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศเราเลือกมานั่งหัวเรือเลยทุกคน เพราะว่าอยากดูวิว โอเปร่าเฮาส์ก็อยู่ฝั่งขวาเลยนะคะ อันนี้คือสะพาน ค่ะทุกคนนี่คาเฟ่ของเราเลยนะคะ ที่เป็นเกาะแบบนี้ นี่คือคาเฟ่ที่เราจะไปกันนะคะ ไปดูกันเลยแล้วนะคะทุกคนนี่เรากำลังลงเรือเพื่อที่จะไปคาเฟ่ข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนถึงแล้วค่ะร้านของเรานะ
ค่ะ ทุกคนถึงแล้ว นี่ค่ะ ของเรา ค่ะทุกคนที่เราสั่งมามีวอฟเฟิล signature ของเขานะคะ ส่วนอันนี้เป็นพาสต้ากุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น avo on toast นะคะออมเล็ต น่ากินมาก อ๋อ เป็นแผ่นแพนเค้กข้างใน ไม่มีไส้เลย แต่ข้างนอกจะแบบกรอบๆแผ่นจะกรอบๆ
Care of me. He's like, because we met on like a few dates. I feel like get along.
อร่อยมาก
Whole life story and like, 'cause he's a really nice, but he's just like the father I never had.
ซึ่งกลับเข้าไปที่ฝั่งนะคะวันนี้ ค่ะนี่นะคะเรากำลังมากันที่ State Library นะคะ of New South Wales ซึ่งจะเป็นห้องสมุดของที่ Sydney นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย นี่ทุกคนเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เป็นอีกห้องนึงนะคะทุกคน เขาก็จะมีการเขียนประวัติ ให้ดู ที่สวนสาธารณะของที่นี่ที่เรากำลังเดินผ่านนะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่าบรรยากาศแบบดีมากๆเอาจริงๆบนอากาศตอนนี้คือดีกว่าอยู่กรุงเทพแน่นอนนะทุกคน นี่ทุกคนเราอยู่ข้างในอาคารกันนะคะ เป็น art gallery เลยนะคะ คนเยอะมากๆ ทุกคนก็คือมาซื้องานกันนะคะทุกคน
อร่อยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนได้เช็ดปากก่อน
เออ มึงดูปากเลยมึงว่าอร่อยไหมล่ะ
เรามาเจอเพื่อนที่แบบไม่ได้เจอนานมาก โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
เอาใหม่นะคัดใหม่คัด
ทุกคนนี่เรามาเจอกับโมจินะ คือเพื่อนตั้งแต่มัธยมเลยไม่ได้เจอกันนานมากโมจิจะมาอยู่ที่นี่
แล้วอยู่โน้นอยู่โน้นไม่ได้เจอกันเลยนะคะ
เอออยู่ไทยไม่เจองงมากประเทศไทยก็อยู่ใกล้นะแต่ไม่เจอกัน
จริงแล้วก็บ้านไม่ได้อยู่ไกลกันด้วย
เออ แต่ไม่เจอ
ใช่ถ้านัดเท่ากับไม่เจอ
เออ ใครมาที่ออดก็มาหา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้วโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน นี่ซึ่งเราสั่งเป็น hot chocolate มานะคะ ซึ่งนี่เขาแบ่งมาอย่างนี้เลยอะ อืม hot chocolate ร้อนๆนะทุกคน ก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างที่เขาใส่มาให้ให้เรามาคนเพิ่มเอาเองนะคะ ค่ะครัวซองช็อกโกแลตของเรา คนตอนเย็นนะคะ เรามากินที่ร้าน Pancake on the Block นะคะ พาไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย นี่ทุกคนเราเข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศในร้าน นะคะทุกคนแพนเค้กร้านที่เราสั่งมาอันนี้เป็น sweet potato นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ คนคะหลังจากที่เรากินเสร็จนะคะอยากจะบอกว่าเราเจอเพื่อนของเราด้วยอู้มีคนนึงแล้ววันนี้ฮัลโหล ก็คือแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอยู่ที่นี่ประมาณห้าเดือนแล้วทุกคน แล้วก็อยู่จนชำนาญมาก แต่ว่าไม่เคยมาเที่ยว Sydney โอเปร่างงมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้เดินแถวไหน เพราะว่าตอนนี้ก็คือวันนี้แบบเหนื่อยๆก็ชิลๆไปเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน เราขึ้น tram ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้ขึ้น tram เลยนะคะ นี่เพื่อนก็คือจะให้ขึ้นมา แอล สอง เข้าไปที่ Town Hall นะคะ ไปกันเลยร้านนี้กันนะคะทุกคนจางเค้ก
คือแบบมันมีคนขึ้นไปถ่ายข้างบนได้
นี่นะคะทุกคน
แต่ว่าอันนี้มัน
ตาจางที่เราสั่งมานะคะ
นมผึ้ง รวงผึ้ง
อ่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราสั่งอะไรกันนะแต่เรากิน คือเรากินกันเสร็จแล้ว แล้วก็แยกกันเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตคนเดียว ซื้ออะไรไปหาอะไรกินก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายในการมาอยู่ Sydney ของเรา แล้วเราจะไปกันต่อที่เมลเบิร์นนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปคาเฟ่ที่แบบที่แท้ search มาเลย เพราะว่า
The Ground อะไรสักที
ใช่ เพราะว่าคาเฟ่นี้แบบ
เขาจะมีธีมดิสนีย์ เป็นแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นนีออนเป็นนีออนแต่เราแบบเป็นสีนีออน
เออ อ๋อโอเค อาจจะถ่ายรูปแบบต้องมีความติดนิดนึง
ถ้าใครมาช่วงนี้ก็ใส่สีเรืองแสงได้
อ่า แนะนำนะคะ จะถึงแล้วเนี่ยทุกคนมันแค่สองสถานีเพราะเรานอนในเมืองอะเร็วมาก โอเค ไปดูเลย ทุกคนถึงแล้ว ร้านน่ารักมากอะทุกคน แล้วก็คนแอบเยอะขนาดตอนนี้แบบสิบเอ็ดโมงก็คือ นี่เขาให้แบบหามีที่นั่งนะคะ ข้างในร้าน น่ารักมาก ดูก็คือยังน่ารักเลยอะทุกคน
น่ารักมาก โอ้น่ารักอ่ะ
ค่ะทุกคนมาบรรยากาศภายในข้างในของ คาเฟ่ที่เรามานั่นเองนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็เขาจัดแบบเป็น feel มิกกี้เมาส์จริงๆทุกคนแบบน่ารักมาก คนก็จะเยอะเยอะมากๆแบบทุกคนจะพาเด็กๆคนเป็นครอบครัวมากันนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในงานนะคะทุกคน ก็มีคริสตัลไปเลยโอ้โหแบบน่ารักอ่ะทุกคน ข้างในมีร้านโดนัทด้วย นะคะทุกคนอาหารที่เราสั่งกันมา
นี่เป็นมาการองราสเบอร์รี่นะคะทุกคน ส่วนนี้เป็น milk chocolate royal นะคะ
นี่ค่ะทุกคนเราเดินกันมาที่ outlet ซึ่งเรามาเจอที่ร้าน Pullman ก่อนเลย แล้วก็จะมีข้างหน้า New Balance ที่เรา search หากันนะคะ อุ้ยน้องหมาน่ารักมาก นี่ Pullman นี่คือ street เหมือนเดินมาเรื่อยๆ แล้วมันจะมีแบบของร้านลดราคาอะไรอย่างเงี้ยข้อนี้อยู่ออกมาชานเมืองหน่อยนะคะ แต่เราก็เลยมาเดินหาอะไรไหนๆก็มาแถวนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เราอยู่ New Balance กัน เรามาดูของดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนเป็น outlet นะคะทุกคน ได้มาแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าได้ราคาดีมาก ยี่สิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย จาก เก้าสิบอะทุกคน คุ้มมาก ร้านที่เราจะมาวันนี้นะคะก็คือร้านโดนัทนั่นเองนะคะ โอ้คือร้านมีชื่อของที่นี่เลยทุกคน soft serve นะคะ กับอีกอันนึงเป็น choc นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือวันสุดท้ายของการอยู่ Sydney ของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับช่องของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราจะไปโผล่กันที่เมลเบิร์นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เมลเบิร์นเลย ไป วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย